ดาราหนุ่มช่อง7ลงทุนรีดน้ำหนัก 12 กิโลภาพล่าสุดหน้าเปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัด ทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับการแสดงสุดๆสำหรับหมูภูสนะนักแสดงจากช่อง7ที่ตอนนี้มีละครออนแอร์ถึง2เรื่องคือละครหลังข่าวภาคค่ำเรื่องแม่โขง และละครก่อนข่าวภาคค่ำเรื่องมนตราฟ้าฟื้นล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเปิดเผยว่าลงทุนลดน้ำหนักถึง 12 กิโลกรัม เพราะละครที่เล่นเป็นละครบู๊ทำให้มีฉากแอคชั่นต่อสู้เยอะและมันจะต้องมีความคล่องตัว หัวมาดูแลตัวเองมากขึ้นและเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ ในละครก็จะเห็นเลยว่าหนุ่มหมูดูหุ่นดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแถมหล่อขึ้นด้วย